ล็อกหนึ่ง นัวกันเหรอ เฮ้ยไม่น็อกวะ
กระสุนไม่หมด
มีกี่ตัว
อืม แป๊ะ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 พอแตก เฮ้ยตาย
เจ็บไปก่อนตัวเดียวตัว
ตาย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 
เอาหมดหมดเฮ้ยระเบิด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 
ตาย
หมด
สวย
ทุบเลยนะ
อ่าชุบเลยชุบเลยชุบเลย พี่ reload กระสุนโอ้โหพี่เก็บไอ้ Prowler มาคู่เลยเนี่ยถึงว่าล่ะ สลับยังไงก็เป็น Prowler ก็นึกว่าสลับผิดเฮ้ยมีคนชุบข้างหลังว่ะ มีคนชุบมีคนชุบบนหัวเราเลยเนี่ย
ผมชุบไอ้พี่
อ๋อเหรอ
ก็ผมบอกผมชุบนะ
อ้าวเวรกรรม
ชุบเลยนะ
อ้าวชุบเลยชุบเลยชุบเลย ไม่ได้ดู
สองตัว โอเคห้าวิคิว พี่เกาะพี่แตกระวังนะ
อืม
โอ้ไม่รู้แหละได้หมดแหละตรงนั้นอ่ะ
อืม
เหลือบาเท้าตัวเดียว
เจ็บเจ็บเจ็บ
อยู่ไหน
ก็แตกเท้าก็แตกอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน น็อกน็อกบาเท้าเขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบน บนบนเหล็กบนเหล็ก
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เนี่ยปีนอยู่เนี่ย ไอ้ข้างบน
บนไหน
เนี่ยเนี่ยเหล็กเนี่ย
พี่ยิงอยู่
ชุบได้นะ
ไอ อยู่บนหัวเลยนั่นแหละอยู่บนหัวเขาไม่โผล่มา
อยู่บนหัวบนหัวไอ้เลย
อ่ะมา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 ตรงคานมาตรงพี่
นี่ผมอยู่ข้างหลัง
ไอ้คำไว้นะไอ้คำไว้นะ
ตรงนี้ ค้ำอยู่
อย่าอย่า เอออย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งคิวยัดให้
ปั๊มก่อนเปลี่ยนสับเกาะก่อนสับเกาะก่อนสับเกาะกัน
อยู่
ไม่ทันแล้วพี่
สับเกาะก่อนเลยสับเกาะก่อนเลย
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วพี่
สับแล้วสับแล้วเขาอยู่ในบ้านพี่
โอเค
พี่หลังหลังหลังพี่
ซ้าย
เอาสิ
ผมหนีฮิวก่อนนะ
วิเคเบิลเคเบิลระวัง
เขาอยู่ตรงนี้
ก่อแตกก่อแตกก่อแตกเอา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  บอกแล้ว
ตายไปดิ
ยิงอันติทิ้ง <laughs> พี่ยิงอันติทิ้ง โอเค
วิ่งมาหา
You are the Apex Champions.
เราปั๊มเสร็จแล้วด้วย
ไม่แล้วแก๊งแก๊งฝั่งซ้ายอะที่ล้มอะแม่งเจอแก๊ส
<laughs> ไม่ก็เปิดประตูมายิงพี่พี่ยิงหัวแตก
พี่ยิงหัวแตกว่าผมขว้างแก๊สต่อ
เออพวกวิ่งวงแตก